ลองเล่น PUBG ครั้งแรก มั้ง
ไอ้เหี้ยเดย์เหมือนรู้ว่ากูโหลด PUBG มาแม่งแม่งทักกูมาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ก็
เออเหมือนรู้ว่ากูโหลดมากูเพิ่งโหลดวันนี้แล้วเล่นวันนี้ด้วยนะ
เพราะอะไร
มันบอกเล่น PUBG กันไอ้เหี้ยกูชวนเล่น Minecraft ไม่เล่นกับกูเท่านั้นแหละ เอ้าเอ้ามาถึงกูก็ตาย ที่อะไรเนี่ย
เอา เอาเย้เอา
กูงงตัวเองเลย
จะไปมึงก็สิ
เออไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย พงอยู่ไหน พงอยู่ใกล้ๆกูปะ อยู่ตรงเนี้ย
เออทายมาดิ
กูมาถึงกูก็ตาย ยี่กู
กูมันจะตายหลังสาย
รู้สึกว่ากูเป็นบอทเลยอะวันเนี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่เคยรู้สึกแบบแย่ขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย
มึงมากูตายหรือยังไงกูอ่ะแล้วเป็นหลังกูเป็นควยในคอมเนี่ยว่า
<laughs> หลังคอมไม่เขาไม่ได้หลังคอมเขาเขาย่อตัวเปล่าก้มหรือเปล่าแล้วเกมแม่งอย่างแหลกเลยโอ้
กูไม่แหลกแล้วกูหายแหลกแล้ว เฮ้ยกูได้ไม้กระบองว่ะ
อืม กูได้กระสุนแต่กูไม่มีปืน เฮ้ยแล้วบ้านที่อะไรไม่ drop ปืนเนี่ยโอ้บ้านกากครับเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเอ็ดเอ็ด เอ็ดมึงดูกูเอ็ดมึงดูกูเอ็ดมึงดูกู
ไหนไหน เฮ้ยมึงไม่เฮ้ยมึงไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า นี่ใครเนี่ย
เอ็ดมึงดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอคนอื่น
กูโดนยิงไอ้หน้าหีมีใครมีกูวะ ป่าแม่งเลยไปก่อนเลยจ้า
เนี่ย ไอ้ที่กูเจอคนช่วยกูด้วย แล้วกูโดนบอทยิงตายเท่านั้นแหละ
ตายไปเพื่อน
อะไรวะ วันนี้กูเล่นที่อะไรเนี่ย แล้วกูจะเปลี่ยนคนยังไงอ่ะเออไปดูพงดีกว่า พงข้างบนอ่ะข้างบนข้างบนมีตัวเพื่อนมึงชาร์จเลยชาร์จเลยเชื่อกู ตึงอยู่นะมึงอ่ะ
ยี่นี่ทะเลาะกับแม่ ไอ้เหี้ย แล้วเนี่ยกูเจอละ
<laughs> เยสเยสยิงล้มมันยิงอย่างตึงอย่างตึงโคตรตึงเอาแล้วยิงพื้น เขาเรียกยิงพื้นหลอกล่อดีดีดีเย็ดเคโคตรตึง นี่นี่เขาเรียกยิงพื้นหลอกล่อนะครับเท่านั้นแหละ เฮ้ยมึงสามารถชุบมาเป็นทีมตัวเองได้นะเพื่อน
อะไรนะ
เออมึงลองไปชุบมันดิมันจะเล่นเป็นพวกมึงเว้ย กูจำได้เห็นใน TikTok อยู่ ชุบได้ปะ มันขึ้นให้กดชุบปะเอ้า ไอ้ที่มันกดยอมแพ้
ใช่
เออ เฮ้ยมีคนเขาเปิดไมค์ในเกมด้วยว่ะ
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude.
เดี๋ยวโดนดราม่าเท่านั้นแหละ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงมึงอยู่นิ่งๆก่อนมึงอยู่นิ่งๆก่อน
อะไร
มึงเกมแหลกฉิวป่ะ
ไม่แหลกแล้ว
อ้าวเหรอ ไม่แหลกใช่ไหม อ่ะมึงมองไปข้างหน้าเหมือนเดิมไม่ไม่ต้องแอคเท่านั้นแหละมึงเห็นมอไซค์ทางขวามึงไป
ดูดูเฟี้ยวปะทรงผมกู
เออเออกูเห็นละมึงเห็นมอเตอร์ไซค์ทางขวาไปล่างมึงไปโคตรเท่เลยว่ะ
นะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยเย็ด
เยสถือปืนครับเพื่อนถือปืน วิ่งบวกเลยวิ่งเข้าเมืองกลางเลยเพื่อนไม่ต้องกลัวละพวกเราตึงสุด
เฮ้ยบิ๊กเบ้า
เออบิ๊กไบค์สโมกกี้ไบค์ก็กินได้ บิ๊กไบค์ทำไมจะกินไม่ได้ เอาเลยตึงๆขับมอไซค์เป็นไหมนี่ ทำไมไปนั่งอย่างนี้วะ
ขับมอเตอร์ไซค์คุยเลยวะเนี่ย
แมน
แล้วมึงดูมันมองดิ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เขาเรียกทรงไอ้นี่เขาเรียกทรงมองท่อไม่มองมองท่อไม่มองทางไอ้เหี้ย ทรงอย่างนี้ฟุตบาทต้องการตัวเพื่อน
เฮ้ยมึงดูมันทำดิ
เฮ้ยแล้วมึงไม่เลี้ยวเลยเหรอ เฮ้ยรถโคตรเท่เลยว่ะเพื่อน
ใช้มัดแตงว่ะ
เย้ดิฟดิฟดิฟเย้ เพื่อนมึงลองทำมองท่อไม่มองทางนี้มึงจะหาตัวเองได้ไหม เย้มองท่อไม่มองทางอ่ะ
ขับรถไม่ไปวะ
เย้ภาพอย่างสวย เกมโคตรกากเอ้ยเกมโคตรกระตุกขอโทษขอโทษ ติ่ง PUBG กำมัดกับสิ่งที่กูพูด กูว่ากูกลับปรับปรับปรับ
ขับหนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยขึ้นแน่นรก
ทำไมมันดูเต่าจังวะ กลับไปขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมเลยไหมเพื่อน ไอ้แค่นี้ไม่หาอยู่กับเพื่อนนะ ขับรถเล่นคนเดียวนะโคตรเห็นแก่ตัว
ชิวๆเนี่ย มันชุบคนได้ป่าวเนี่ย
ชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ Free Fire สัตว์ เก็บเหรียญนี่หายเก็บเหรียญเท่านั้นแหละ นี่มันจำลองการอยู่ปี สามพัน ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมสิเพื่อน เนี่ยมึงมึงลองวิ่งขนาดเนี้ยแล้วมึงก็กดออกมาเลยมันไม่เจ็บด้วย
อะไรวะ
เนี่ยแล้วมึงก็กดออกมาจากรถเลยอ่ะ
ไอ้เยสไอ้หน้าหี ไอ้เอสนี่ไง
ไอ้เหี้ย เอาเพื่อนกู ขอความช่วยเหลือดิ โอ้โหเหี้ยแล้วโคตรเจ็บอ่ะโอ้โหแล้วโคตรแหลกอ่ะ
อะไรวะ มึงไม่ช่วยกูเลยเหรอไอ้เวนยอมแพ้ก็ได้วะไอ้เหี้ย
มาไปเล่นใหม่กันดีกว่าเพื่อนนะ